สวัสดีครับนะพบกับผมชาติไตรล่าพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนี่แล้วนะครับ วันนี้ก็ ออกมายิงปลาครับหลังจากเซียนจัดครับฝนตกบ่อย <laughs> ไม่ได้ยิงเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็มาถึงหมายแล้วครับ เดี๋ยวนี่ขอเพิ่งไถนาไป ประมาณเกือบเย็นแล้วครับบ่ายแก่ๆเดี๋ยวเรามาเข้าหมายดูเผื่อจะได้กับข้าวครับ นี่วันนี้มา ปืนคู่กายลำใหม่ครับ ประกอบเองซื้อมาประกอบเองแต่ไม่ได้ทำเองนะครับ ก็ซื้อมาประกอบเองนะครับ ก็แยกชุดเดี๋ยวเรามาเข้าหมายกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเย็นละ เดี๋ยวเราให้ไปดูหมายกันเลยครับ หมายเราวันนี้ ก็ ปอทะเลครับพุ่มปอทะเลครับหลังอนามัยบางแตนนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าพุ่มตรงนี้กันครับนี่นะวันนั้นเราก็ได้ปลาแรดตรงนี้ครับ ไปเดี๋ยวช้าครับ เข้ากันเลยดีกว่าครับ นี่ครับเราก็ เข้าหมายกันแล้วนะครับ ก็เป็นพุ่มปอทะเลที่เดิมครับ หลังอนามัยบางแตน วันนี้ก็มา ค่อนข้างจะเป็นบ่ายแก่ๆแล้วครับ เสี้ยนครับ <laughs> อยากยิง ฝนมันตกทุกวันเลยครับโอ เควันนี้มาก็ปืน กระบอกใหม่ครับ มาลุ้นกันดูว่าจะได้เปิดตาปืนกันไหมครับ นี่ครับไม้ ก็ วันนี้พอมีแดดครับ เดี๋ยวจะมีตัวไหม มาลุ้นกันครับ มีปลาช่อน ลอดใต้หว่างขาไปครับ ตัวเป็นโลเลย ติดกิ่งไม้โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ปลาแรดครับปลาแรด ตัวไม่ใหญ่ครับ โดนครับนึกว่าไม่โดน แรดปลาแรด อยู่ ต้องลงอีกแล้วอยู่นะ หลุดไหม
Ain't nobody to stop it.
หมดสิทธิ์หลุดครับ ครับ หันหน้าเข้าครับพอดี เต็มครับ ตะลุนี่ครับ เงียงพับครับ โอเคเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้วครับ ปลาแรดครับ ครับ เข้านี่นะครับ ขึ้นจิบแบบหันหน้าเข้าอย่างเงี้ยออกนี่ครับ เปิดตาปืนเรียบร้อยครับเนี่ย โอ้ นี่ นี่ครับ เต็มครับ ดอกเงี้ยงพับ ผ่านเมฆครับเนี่ย เอาอยู่ครับหน้าตรงนะครับเนี่ย ได้ไข่เปียกครับวันนี้ ดอกออกไม่ได้ครับ ขอชั่งแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ2 โลครับ ครับ2 โลเกินไปนิดก็ เอาเป็นว่า ตัดลูกดอกไปแล้วกันตัดน้ำหนักลูกดอกไปเอาตีไป2 โลพอ บายใจแล้ววันนี้ เปิดตาปืนนะ น่าจะต้องดึงส่วนไปเลยนะ ออกไม่ได้โอเค แค่นี้ครับเดี๋ยวจะลองนั่งดูอีกสักพักไม่ถ้าไม่มีอะไรก็กลับครับพุ่มแตก ไป ได้เวลากลับกันแล้วครับ หลังจากลงไปเอาปลาเมื่อกี้ก็น่าจะพุ่มแตกครับ ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยครับ แต่น้ำขุ่นมากครับวันนี้ ยังดีครับที่ได้ตัว โอเคเดี๋ยวออกพุ่มแล้วไปดูผลงานกันข้างนอกครับ นะครับเราก็ออกมาจากพุ่มกันเรียบร้อยครับ ได้เวลากลับบ้าน โอ้แต่วันนี้น้ำขุ่นขุ่นครับ ดียิงได้ตัวครับอ่ะดูผลงานดีกว่าครับ เมื่อกี้ก็ให้ดูไปรอบแล้วตอนยิงได้แต่อันนี้อยากโชว์ครับ นี่ครับ ปลาแรดแม่น้ำครับ ไซส์2 โลนิดๆประมาณ2 โลขีดนะครับ กำลังสวยและอ้วนตุบเลยครับ นะครับ นี่ครับเทียบกับมือ ก็ ถือว่าไซส์ใหญ่ครับ ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาชั่งกันดูอีกทีครับ ว่าน้ำหนักเมื่อกี้มันไม่ได้แกะลูกดอกออกครับ ว่ามันจะเพี้ยนเยอะไหม โอ้ ลูกดอกไม่มีผลเลยครับ2 โล 1 ขีด เหมือนเดิมครับ เนี่ยให้ดูอีกที นี่ครับ2 กิโล 1 ขีด สวยครับสวย เปิดตาปืนเรียบร้อยครับ อ่ะไหนๆก็พูดถึงปืนแล้วปืนบอกหมายครับ นี่ครับ วันนี้มาเปิดตาปืน ท้ายไม้ชิงชันครับ นะครับ รางมิเนียม ปีก45ครับ แต่วันนี้ถือว่ายาวเก๊กะครับแต่เอามาเข้าพุ่ม ก็ ท้ายเนี่ยเป็นท้ายประมูลมาครับเป็นงานดิฟยังไม่ทำสียังคัดแบบคัดยังไม่เรียบร้อยผมก็ประมูลได้มาแล้วก็เอามาคัดเอง คัดเก็บงานทำสี แล้วก็ ค่อยๆเก็บรวบรวม เนี่ยครับซื้อรางซื้อปีก ซื้อไก แล้วก็เนี่ย ที่เก็บกระบอกเนี่ยที่เก็บสายเนี่ยครับ ก็ลองดูครับลองว่าถ้าเราลองซื้อแยกมาแบบเป็นชิ้นๆน่ะ กับซื้อแบบ พร้อมยิงนะครับ ราคามันต่างกันไหม ก็สรุป กระบอกนี้ผมได้มาก็เป็นท้ายชิงชันเลยนะเนี่ย มือสอดท้ายชิงชัน เบ็ดเสร็จแล้วผมซื้อมา รวมๆแล้วประมาณ 2,000 ไม่เกิน 2,100 ครับที่ซื้อที่ผมมาทำเองนะแต่ต้องมาทำเองมาบิวเองอะไรเองด้วย แต่พวกรางพวกอะไรก็ช่างก็จะเจาะ แล้วก็ให้ใส่ ติดไก่มาเลยครับก็สั่งมาแล้วปีก็สั่งแยกมา ก็เราก็มาเจาะทำเองครับแล้วนี่ ที่ยึดกล้อง เอาแบบแข็งแรงไปเลยครับมีเนียมครับ เผื่อเป็นแนวทางให้นาๆที่อยาก ทำคลิปหรือว่า ทำที่ยึดกล้องที่มันแบบปลอดภัยปลอดภัยครับ ก็เป็นแบบนี้ครับที่ลองแล้วดูจะปลอดภัยครับ เป็นแบบหุ่นหนีบให้มันแน่นไปเลยครับไม่ใช่เป็นแบบ ดึงรัดนะครับมันแบบนั้นกลัวโทรศัพท์ตก แบบนี้ดีครับเนี่ยครับดูท้ายยิงชันครับ ดูลายครับ เคลือบเงาเองครับ แต่ส่วนใหญ่ที่สั่งมาเนี่ยเป็นของ ป๋าแจ็คบาดาลสะเทือนครับเนี่ยทั้งหมดเลยแต่ว่าไม่ได้ซื้อแบบ เป็นพร้อมยิงมาซื้อมาประกอบเอง อยากลองดูครับ ก็คุ้มครับถือว่าคุ้มครับแต่ก็อยู่ที่จังหวะครับว่า เราจะประมูลได้ มากน้อยแค่ไหนครับ โอเค วันนี้ก็ขอปิดคลิปเป็นเท่านี้ดีกว่าครับ นาๆท่านไหนที่ชอบ แล้วก็ ยังไงอะ อยากติชม การทำคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเข้ามาติชม ได้นะครับอยากให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนท่านไหนที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากครับ ก็วันนี้ กลับก่อนดีกว่าครับ ได้เวลาเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินดีกว่า โอเคสวัสดีครับนะ